สวัสดีครับ ผมออซซี่จาก Seven Shop นะครับ ก็วันนี้มีหูฟัง ที ดับเบิลยู เอส นะครับ จาก Hoco มาแนะนำกันนะ ก็ช่วงหลังจะมีแต่แบบสำรองที่มารีวิวนะ ตัวนี้ก็มาจากแบรนด์ Hoco นะครับ รหัสรุ่นก็คือ อี คิว แปด นั่นเองนะครับ เป็นอยู่ในซีรีส์ อี คิว นะครับ หรือว่าเป็นซีรีส์ที่เน้นไปทางออกกำลังกายนะ เป็นรุ่นกลางๆของ Hoco นะครับ จะไม่เหมือนพวกซีรีส์พวก อี เอส ดี เอส อะไรอย่างนี้จะเป็นรุ่นถูกหน่อยนะฮะ ก็ตัวนี้นะครับก็มาถึงรหัส อี คิว แปด แล้วนะครับ ว่ามีออกมาทุก อี คิว เลยนะครับ ก็รูปทรงแตกต่างกันไปนะ ลองย้อนๆดูกันนะ ผมทำไว้ สามสี่ รุ่นนะ ประมาณนี้ ตัวนี้ก็ลักษณะหูฟังนะครับ จะเป็นหูฟังระบบ ที ดับเบิลยู เอส นะครับ แบบ In Ear นะ แล้วก็ตัวหูฟังเนี่ยจะเป็นแบบมีที่เกี่ยวหูด้วยกันร่วงนะครับสำหรับท่านที่ชอบแบบหูฟังนะครับ ที่มีที่เกี่ยวหูกันหลุดเนี่ยก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ ก็กล่องเป็นแบบนี้นะครับ กล่องเนี่ยจะเป็นสี layout ของรุ่น อี คิว แล้วก็จะเป็นกล่องขาวๆนี้แหละ โลโก้เขาจะใช้สีเขียวๆนี้นะ แล้วก็มีชื่อรุ่นเขียนอยู่ตรงนี้นะครับ อี คิว แปด ตัวนี้เขาบอกว่าเป็นแบบ Ear Hook ที ดับเบิลยู เอส Headset นะครับ ก็คือมีตะขอเกี่ยวนะ จุดเด่นของเขานะครับ ก็คือมี แอล อี ดี Digital Display นะครับ คือบอกที่ตลับนะ มันจะบอกเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ตัวหูฟังเป็นแบบมีที่แขวนหูนะครับ ใช้งานต่อเนื่องเขาแจ้งไว้ประมาณ เจ็ด ชั่วโมงนั่นเองนะครับ บลูทูธเวอร์ชันที่ใช้ก็เป็นเวอร์ชัน ห้าจุดสาม แล้วนะฮะ กล่องคร่าวๆก็ประมาณนี้นะ ด้านนี้ก็เป็นรูปตัวสินค้านะครับ ข้างหลังก็จะเป็นสเปคต่างๆนะครับ นี้ก็บอกว่ามีจอนะครับ แล้วก็คุณภาพเสียงดีนะครับ เชื่อมต่อง่ายนะครับ น้ำหนักเบานะครับ สวมใส่สบาย แล้วก็แบตเตอรี่ทนนานนั่นเองนะครับ สเปคคร่าวๆก็ประมาณนี้นะ ก็หูฟังทั่วไปมันก็เขียนอย่างนี้แหละนะฮะ เรามาดูที่อุปกรณ์ในกล่องกัน อุปกรณ์ในกล่องนะครับ ก็จะด้วยความที่เป็นหูฟังที่เป็น in-ear นะครับ ก็จะมีจุกยางมาก่อนเลย สอง คู่นะครับ ไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่นะ ไซส์กลางจะอยู่ที่หูฟังนะครับ สายชาร์จแบบ ยู เอส บี-C หนึ่ง เส้นนะฮะ แล้วก็ อันนี้นะครับเป็นคู่มือนะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะดูกันมันจะมีวิธีการกดสั่งงานอยู่ตรงนี้ มาดูที่ตัวหูฟังกันก่อนนะครับ ตัวหูฟังเนี่ยก็มาในตลับรูปร่างแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าทำงานมาได้เรียบร้อยดีนะครับ คือคือไซส์เนี่ยไม่เล็กมาก เพราะว่าด้วยตัวที่ตัวมันมีตะขอนะครับ เวลาเก็บเข้าไปตลับมันเลยไม่ได้เล็กมากนะ ก็ไซส์ประมาณนี้นะครับ ก็ตลับเป็นสีดำนะครับ เป็นผิวด้านๆแต่ไม่ได้เคลือบมานะ เหมือนกับว่าเป็นสีพลาสติกด้านๆนี่แหละนะครับ ก็ดีนะแบบนี้ก็ไม่ค่อยเป็นรอยเท่าไหร่นะครับ จะไม่เป็นรอยง่ายเหมือนพวก พี ยู ใช้เป็นนานๆไม่ลอกนะครับ แต่ว่าสัมผัสมันก็จะลื่นกว่านั่นเองนะครับ ก็เรียบๆไม่มีปุ่มไม่มีอะไรเลยนะครับ ด้านบนมีโลโก้ Hoco ทำเป็นแบบสีโครเมียมอยู่ นะครับ แล้วก็ด้านหลังมีรูชาร์จแค่นี้เลยนะครับ ไฮไลท์ของรุ่นนี้มันจะอยู่ด้านในนะครับ ก็คือมันจะมีจอแบบนี้นั่นเอง นะครับ ซึ่งจอเนี่ยก็จะบอกเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่อย่างที่ หนึ่งร้อยเนี่ย อันนี้ก็คือเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ของตัวตลับตลับชาร์จนี่นะ แล้วก็ ตรงนี้จะเห็นว่า นี่นะฮะ มันจะบอก แอล อาร์ ตรงนี้ก็คือมันจะบอกอยู่ว่าตัวหูฟังเนี่ยทำการชาร์จเต็มแล้ว ถ้ามันยังไม่เต็มมันก็ค่อยๆกึบตึ๊บตึ๊บตึ๊บขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือมันเต็มแล้ว อันนี้คืออยู่ในสภาพที่แบตตลับเต็มแล้วก็หูฟังเต็มมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ เปิดทิ้งไว้แป๊บหนึ่งก็จะดับไปอย่างนี้นั่นเองนะครับ ไอเนี่ยที่เห็นว่ามันไม่ค่อยชัดเนี่ย จริงๆมันมีฟิล์มอยู่นะครับนี่นะเราสามารถลอกออกได้ตรงนี้ก็จะเป็นใสๆเงาๆนะอันนี้พอดีผมไม่ได้ลอกออกนะครับ แต่ว่าลอกออกก็จะเป็นจอใสๆดำๆแหละนะครับ ก็เขาก็ติดฟิล์มป้องกันมานั่นเองนะครับ เราดูที่ตัวหูฟังกัน ตัวหูฟังนะครับ ตัวนี้ระบบสั่งงานจะเป็นแบบสัมผัสนะ มันจะใช้แปะตรงกลมๆเนี่ย ตรงนี้เขาก็ติดฟิล์มให้ลอกมาเหมือนกันนะครับ ก็อันนี้คือติดฟิล์มมาทุกตำแหน่งเลยว่างั้นเถอะนะครับ ตรงไหนที่เป็นจอหรือเป็นส่วนเงาๆจึงแกะออกตรงนี้จะเป็นดำเงาๆนะครับ อันนี้ก็ติดฟิล์มมานะครับ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้จะเป็นไฟสถานะด้วยนะครับ แล้วก็เป็นตัวตำแหน่งที่เราใช้สั่งงานแบบ touch ด้วยนะครับ ตัวหูฟังก็ถือว่ามีขนาดไม่ใหญ่นะ มันเหมือนเอาหูฟัง in-ear แล้วก็มาต่อคอแขวนหูออกมา ซึ่งตรงนี้ตัวนี้ผมว่าเขาทำคอยตัวแขวนหูเนี่ยออกมาได้ดีนะ คือ ถ้าสังเกตนะครับ ส่วนใหญ่อะพวกหูฟังที่มันมีที่เกี่ยวหูเนี่ย มันจะค่อนข้างไอปีกเนี่ยมันจะใหญ่ๆ แล้วก็เกะกะ แต่เนี่ยเขาทำมาเป็นลวดสปริงนะครับ เล็กๆ เท่านั้นเอง คือเห็นไหมอ่ะดูอย่างนี้ก็ได้ มันจะดูแบบ ไอ้ที่เกี่ยวมันดูไม่ได้เกะกะหรือสร้างความรำคาญมาก คือผมมันเป็นคนไม่ชอบไอ้หูฟังที่มีที่เกี่ยวอย่างนี้นะ แต่กับไอ้ตัวเนี้ยผมมองว่าเออมันก็โอเคนะ คือมันไม่ได้ มันไม่ได้ทำให้ดูแบบอันอันมันใหญ่มากนะครับ คือที่เกี่ยวมันเป็นลวดแล้วก็มีขนาดเล็กๆ นั่นเองนะครับ ตัวหูฟังก็เป็นแบบ in-ear แบบนี้นะครับ ตัวจุกยางก็สามารถเปลี่ยนได้นะ มีสามไซส์นะครับ แล้วก็สั่งงานด้วยระบบสัมผัสนะครับ ตัวสีก็เป็นสีดำด้านนะครับ สลับกับสีดำเงาด้านในตำแหน่งนี้ก็ เป็นตำแหน่งชาร์จนั่นเองนะครับ ในส่วนของวิธีการชาร์จนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะ ให้เราทำการเอาหูฟังวางลงไปแบบนี้นะครับ มันก็จะทำการชาร์จ แล้วก็ถ้าเราใส่เข้าไปเห็นไหมฮะ อันนี้ใส่ข้างซ้ายก็ขึ้นแบบนี้นะครับ พอเราใส่ข้างขวามันก็จะเด้งขึ้นมาบอกด้วย แล้วก็ตรงนี้ก็จะบอกเปอร์เซ็นต์ตลับนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดขายของรุ่น อี คิว แปด นี่นั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวนี้เวลาเชื่อมต่อ ก็สามารถ เปิดฝานะครับ แล้วทำการเชื่อมต่อได้เลยไม่ต้องหยิบหูฟังออกมานะครับ จุดเด่นๆของหูฟังตัวนี้ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของอ่าตัวคุณภาพเสียงนะครับ คุณภาพเสียงตัวนี้ มันไม่ใช่หูฟังแบบสมัยนิยมมากนักนะครับ คือถ้าเป็นหูฟังรุ่นที่ถูกกว่านี้เบสจะเยอะกว่านี้นะครับ แต่จะเป็นเบสที่แบบว่าบุบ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 มีแต่เบสนะครับ แต่ว่ามันจะกลบเสียงอื่นหมดเลย แต่ว่าตัวนี้มันไม่ใช่หูฟังแบบนั้นนะครับ ที่ผมลองใช้อยู่เนี่ย ตัวเสียงเบสเนี่ยมีเบสนะครับ bass impact เนี่ยพอมีนะครับ ไม่ได้เยอะแบบหูฟังที่มันจะมีแต่แบบเพลงไม่มีเบสมันก็มีเบสอะไรประมาณนี้ เพราะว่าหลังๆหูฟังสมัยนิยมเนี่ยจะเน้นไปทางเบสซะมากนะ แต่ตัวนี้เขาไม่ได้จูนมาแบบนั้นนะครับ เท่าที่ผมลองฟังเนี่ยคือเบสเนี่ยมีแต่ว่ามีกำลังพอดีนะครับ ไม่ได้แบบว่าตูมตามเยอะแยะมาก ในส่วนกลางแหลมก็อาจจะอยู่ใน range ของหูฟังราคาหลักร้อยนะครับ คือ กลางแหลมพอใช้ได้นะครับ แต่ว่าไม่ได้กรุ้งกิ้งอะไรมากแบบหูฟังราคาแพงนะครับ ก็ตัวนี้น่าจะเน้นเป็นหูฟัง utility ใช้งานทั่วๆไปมากกว่านะครับ เพียงพอนะ ดูหนังฟังเพลงนะครับ แบตเตอรี่มันใช้ได้นานนะ แล้วก็ ใช้ออกกำลังกายได้นะครับ เพราะว่ามีตัว ไอตัวแขวนหูเนี่ยทำให้เวลาออกกำลังกายเนี่ยหูฟังมันไม่หลุดร่วงนะครับแล้วก็อีกอันนึงที่ผมพบเจอมานะครับสำหรับท่านที่ชอบหูฟังแบบที่มีที่แขวนหูไอที่เกี่ยวหูเนี่ยก็คือบางท่านเนี่ยสรีระหูเนี่ย อาอาจจะแบบเวลาใส่หูฟังแล้วมันชอบหลุดง่ายอะไรประมาณนี้นะครับผมเจอหลายคนแล้วนะคือบางคนก็ไม่เป็นนะใส่แล้วแน่นนะฮะแต่ว่าบางท่านที่ผมเจอมาเนี่ยพอใส่หูฟังแบบนี้เข้าไปแล้วมันชอบหลุดนะครับแบบ in-ear เนี่ยตัวเนี้ยก็เสริมตัวตะขอตัวนี้มาให้นะครับทำให้สามารถสวมใส่ได้อย่างไม่หลุดร่วงนั่นเองนะครับสำหรับตัวนี้ก็คร่าวๆประมาณนี้ก็จัดว่าเป็นอีกหนึ่งหูฟังที่ รุ่นใหม่นะครับแล้วก็ค่อนข้างคุ้มค่านะครับราคาประมาณ ห้าถึงหกร้อย บาทประมาณนี้นะหกร้อยกว่าบาทนะครับแล้วก็สเปคจัดมาเต็มเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบ in-ear นะครับสั่งงานด้วยระบบสัมผัสนะครับแล้วก็มีจอแสดงผลรวมถึงแบตเตอรี่ที่ ปริมาณค่อนข้างสูงกว่ารุ่นอื่นๆนะครับในหูฟัง รูปทรงแบบเดียวกันเนี่ยนะทำให้ แบตเตอรี่มันใช้งานได้เองเอ่อได้นานนั่นเองนะครับเหมาะสำหรับออกกำลังกายหรือใช้งานทั่วๆไปอันนี้ไม่เลวนะครับจะติดก็แค่ตลับมันอาจจะใหญ่กว่ารุ่นอื่นๆสักเล็กน้อยนะลองพิจารณากันดูนะครับ โอเคก็ ในส่วนของการรีวิวหูฟังก็จบตรงนี้เลยนะครับสำหรับท่านที่ไม่ต้องการดูส่วนของวิธีการใช้งานนะครับก็ข้ามไปได้เลยตรงนี้นะครับก็กล่าวปิดคลิปตรงนี้เลยแล้วกันนะฮะ โอเคทีนี้ถัดจากตรงนี้นะครับจะเป็นวิธีใช้งานนะครับซึ่งเหมือนเคยนะครับผมจะทำไว้ละเอียดนิดนึงสำหรับมือใหม่ที่ไม่เคยใช้งานหูฟังแบบนี้มาก่อนเลยนะครับสำหรับท่านที่ใช้เป็นอยู่แล้วตรงนี้ก็แนะนำให้กดปิดหรือข้ามไปได้เลยไม่มีอะไรนะครับมันเหมือนเหมือนกันทุกรุ่นนะฮะ โอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับตรงนี้ผมเตรียมอันนี้มาให้ดูก่อนอื่นนะครับเอาแบบ step by step อันดับหนึ่งเลยนะฮะ เลยขั้นต้นเลยนะครับ หลังจากที่เราแกะหูฟังออกมาจากกล่องนะครับหยิบออกมาแล้วเนี่ย จะเห็นว่ามันมีสติกเกอร์สองอันอันนี้นะครับจริงๆแล้วสติกเกอร์สองแผ่นนี้มันเป็น isolation นะครับมันจะติดคั่นอยู่ที่ขั้วตรงนี้ นะครับทั้งสองหูฟังนะก็คือเป็นสติกเกอร์เหลืองๆใสๆแบบนี้นะครับมันจะติดทาบมาอย่างนี้ นะครับเพื่อไม่ให้หูฟังมันถูกชาร์จซ้ำในขณะที่มันยังไม่ได้ขายนะครับอันนี้คือผมแกะออกแล้วแต่ว่าผมเหลือเศษสติกเกอร์ไว้ให้ดูนะครับมันจะติดทับอยู่ตรงนี้นะครับก็อันดับแรกที่เราซื้อมาแกะออกมาจากกล่องดึงหูฟังออกมานะครับให้ลอกสติกเกอร์สีเหลืองๆนี้ออกมาก่อนนะครับทิ้งไปได้เลยนะอันนี้คือผมเก็บไว้ให้ดูเฉยๆนะครับหลังจากนั้นนะครับให้เราทำการเอาหูฟังใส่กลับเข้าไปในตลับนะครับสถานะมันจะต้องขึ้นแบบนี้ ก็คือหูซ้ายหูขวาชาร์จนะครับแต่มันจะมันจะค่อยๆขึ้นนะครับเพราะว่ามันจะยังไม่ถูกชาร์จมาอันนี้คือผมใส่ไว้แล้วมันเต็มแล้วนะแต่ว่าอพอเราใส่ไปให้เราสังเกตว่าสถานะหูฟังซ้ายขวาเนี่ยนะครับ นะมันจะต้องขึ้นนะครับแบบนี้นะเนี่ยมันจะต้องขึ้นแบบนี้ก็คือมันมัน แปลว่ามันกำลังทำการชาร์จแล้วนะครับหลังจากนั้นนะครับ แนะนำให้ทิ้งให้มันชาร์จนะครับสัก ห้าถึงสิบ นาทีนะครับเป็นการกระตุ้นแบตเตอรี่ในหูฟังรวมถึงเป็นการ check up ระบบชาร์จนะครับของตัวหูฟังด้วยว่ามันทำงานได้ปกตินะครับหลังจากนั้นเราค่อยมาเข้าสู่ขั้นตอนการเชื่อมต่อกันนะครับตรงนี้เขาจะมีบอกไว้ว่าให้อย่าลืมดึงไอ้ isolation film หรือสีเหลืองๆนั้นออกก่อนนะครับหลายๆท่านบางทีลืมนะมันก็จะใช้งานไม่ได้นะฮะก็อย่าลืมดึงออกนะครับ หลังจากที่เราทำการดึงฟิล์มออกแล้วนะครับ แล้วก็ ทิ้งให้มันชาร์จสัก ห้าถึงสิบ นาทีเป็นอย่างน้อย หรือจะชาร์จให้มันเต็มไปได้เลยก็ได้นะครับ ทีนี้ วิธีการเชื่อมต่อก็ไม่มีอะไรนะครับ ให้เราเปิดอุปกรณ์ที่เราจะเชื่อมต่อขึ้นมาไปที่เมนูบลูทูธนะครับ จะเป็น Android จะเป็นแท็บเล็ต จะเป็นคอมพิวเตอร์ จะเป็นโทรศัพท์อะไรก็ได้นะครับ เมนูบลูทูธมันชื่อเดียวกันหมดนะครับ หลังนั้นให้เรากดเข้าไปนะครับ ในส่วนของระบบ Android ถ้าต้องกดค้นหาก็กดค้นหาก่อนนะครับ อ่า นะครับ แบบนี้นะครับ ให้เราทำการ เปิดบลูทูธที่ตัว อุปกรณ์ที่เราจะใช้เชื่อมต่อขึ้นมานะครับ พอดีคลิปสะดุดไปนะครับ โทษทีนะฮะ อ่า หลังจากนั้นนะครับ ให้เราทำการตัวนี้มันจะเชื่อมต่อได้เลย โดยที่ไม่ต้องหยิบหูฟังออกมานะครับ ให้เราทำการเปิดฝาทิ้งไว้แบบนี้นะครับ จะสังเกตว่ามันจะมีแค่หูฟังข้างเดียวที่มีไฟกระพริบเห็นไหมฮะ เพราะข้างนี้มันเชื่อมต่อ ข้างนี้ข้างนี้ก็จะใช้เป็นตัวเมทนะครับ ให้เราดูรายชื่อนะครับ ที่อุปกรณ์ที่เราจะเชื่อมต่อนะครับ ง่ายๆแค่นี้กดเชื่อมต่อได้เลย เท่านี้เองนะครับ เสร็จแล้วนะครับ หลังจากที่มันขึ้นว่าเชื่อมต่อแล้วนะครับ เนี่ยอย่างนี้ connected นะครับ คือเชื่อมต่อตอนนี้สำหรับท่านที่ต้องการหยิบไปใช้งานนะครับ ก็สามารถหยิบไปใช้งานได้เลย ตอนนี้หูฟังพร้อมใช้งานแล้วนะครับ ทุกคอนเทนต์ที่เล่นในตัวอุปกรณ์ที่เราเชื่อมต่อเนี่ย เสียงก็จะมาออกที่ตัวหูฟังนี้นะครับสำหรับท่านที่รีบใช้นะครับ เราก็จะมีวิธีเปิดปิดนะ ก็แค่นี้เองนะครับ ใช้งานได้แล้วนะครับสำหรับขั้นตอนการเชื่อมต่อทำแค่ครั้งแรกครั้งเดียวครั้งต่อไปนะครับ ถ้าตอนเราจะเก็บนะครับ เราจะปิดเครื่องตัวหูฟังก็ไม่ต้องกดปิดแต่อย่างใดนะครับ แค่เราใส่ไปในตลับแล้วก็ทำการปิดฝาแบบนี้นะฮะ ตัวหูฟังเนี่ยมันก็จะหยุดเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ของเราไปเองเนี่ยเห็นไหมครับ มันก็จะหยุดเชื่อมต่อแล้วเนี่ย อี คิว แปด เด้งมาอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ในครั้งถัดไปถ้าจะใช้งานนะฮะ ก็แค่ทำการเปิดเครื่องแบบนี้นะครับ เปิดฝาแบบนี้ นะครับ มันก็จะไปเชื่อมต่อเองอัตโนมัติแล้วเห็นไหมก็ค่อนข้างสะดวกนะครับ ก็ตรงกับคอนเซปต์เขานะ คือแบบ เชื่อมต่อง่ายนะฮะ ก็คือแค่เปิดฝาเชื่อมต่อแล้ว นะครับ ทีนี้มาดูเมนูสั่งงานกัน เมนูสั่งงานเนี่ยจริงๆ Hoco เนี่ยทำไว้ดีนะครับ นี่เขาจะอยู่ตรงนี้บอกหมดเลยนะครับว่าสั่งงานยังไงนะครับ ในโหมดต่างๆนะ โดยที่ตัวนี้นะครับจะใช้ตำแหน่งสั่งงานก็คือตรงนี้นะ ทั้งหูซ้ายหูขวาก็คือตรงที่กลมๆเนี่ยนะครับ ใช้แปะเข้าไปนะครับ เป็นสวิตช์ระบบสัมผัสนั่นเองนะครับ โดยที่ ขั้นตอนการสั่งงานเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับ หูซ้ายหูขวาเนี่ย ก็จะเป็นเมนูของ Hoco ยุคปัจจุบันนะครับ ก็คือเป็นเมนูแบบที่หูซ้ายหูขวาเนี่ยสั่งงานได้เหมือนกันเลยนะครับ ใช้การแตะจำนวนครั้งมากๆเอานะครับ แต่ว่า สั่งงานได้ทั้งสองหูเลยนะครับ คือหูซ้ายหูขวาเนี่ย command เหมือนกันนะครับ ข้อดีของระบบนี้ก็คือ เวลาเราใช้งานแบบหูฟังข้างเดียวอ่ะเราจะยังใช้ฟังก์ชันของตัวหูฟังได้ครบนะครับ ก็คือ ฟังก์ชันมันจะไม่ขาดเลยแม้เราใช้ข้างเดียว แต่ข้อเสียก็คือมันจะต้องจำเมนูค่อนข้างเยอะนะ เพราะว่าหูซ้ายหูขวามันสั่งงานแบบเดียวกันหมดเลยนะครับ ก็ การสั่งงานนะครับ แตะหนึ่งครั้งนะครับที่หูฟังนะครับ แตะตำแหน่งกลมๆเนี่ยในที่นี้ผมจะพูดข้างเดียวไปเลยนะ เพราะว่าสองข้างมันเหมือนกันนะ แตะข้างไหนก็ได้นะครับ เดี๋ยวหยิบให้ดูข้างเดียวแล้วกัน แตะหนึ่งครั้งนะครับที่ตรงนี้ลงไปจะเป็นการเล่นและหยุดเพลงนะครับแตะสองครั้งนะครับจะเป็นการเลื่อนเพลงไปข้างหน้านะครับแตะสามครั้งนะครับก็จะเป็นการย้อนเพลงกลับนะครับแตะค้างเป็นการเรียกใช้งาน Siri นะครับแล้วก็ ถ้ามีสายเข้านะครับแตะหนึ่งครั้งเป็นการรับสายนะครับถ้าสายเข้ามาขณะที่เราใส่หูฟังอยู่แล้วเราไม่อยากรับนะก็ให้เราแตะสองครั้งโป๊ะๆอย่างนี้นะครับมันก็จะเป็นการ วางสายนะครับอ๋อโทษโทษทีนะครับพูดผิดถ้าเราคุยสายอยู่แล้วเราจะวางสายนะครับให้เราแตะสองครั้งนะตรงนี้ก็ดีนะครับกันลั่นนะฮะคือบางทีเรามือไปขยับหูฟังอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้ไม่เป็นการวางสายก็ต้องตั้งใจแตะสองครั้งเป็นการวางสายนะครับในส่วนของการปฏิเสธสายนะครับก็คือเวลาเราใส่หูฟังอยู่แล้วมีสายเข้าเราไม่อยากรับเนี่ยเป็นแก๊ง call center อะไรก็ว่าไปก็ให้แตะตำแหน่งเนี้ยค้างไว้นะครับมันจะเป็นการปฏิเสธสายไปนะครับฟังก์ชันก็มีอยู่ง่ายๆแค่นี้เลยนะครับก็คือแตะหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งนะครับแล้วก็แตะค้างมีอยู่สี่ฟังก์ชันนะครับใช้แล้วแต่สถานการณ์นะครับก็ถือว่า ทำได้ดีจำไม่ยากเท่าไหร่เพียงแต่ว่าตัวนี้มันก็จะไม่มีฟังก์ชันปรับเสียงนั่นเองนะครับปรับเสียงก็ต้องไปปรับที่ device ของเรานะครับก็คร่าวๆก็แค่นี้เลยนะครับสำหรับในส่วนของวิธีใช้งานนะก็เป็นหูฟังที่เชื่อมต่ออะไรใช้งานค่อนข้างง่ายแหละผมมองว่าเดี๋ยวนี้หูฟังรุ่นเจเนอเรชันปัจจุบันเนี่ยมัน ใช้งานค่อนข้างง่ายแล้วก็ค่อนข้างเสถียรนะครับปัญหาน้อยนะครับแล้วก็ไม่ค่อยมีแบบ ปัญหาจุกจิกสักเท่าไหร่ไม่เหมือนยุคแรกๆนะครับที่แบบหลุดง่ายเชื่อมต่อไม่ค่อยได้อะไรอย่างนี้นะครับรุ่นใหม่ๆเนี่ยผมลองมาหลายๆรุ่นเนี่ยพวกราคาหลักร้อยแต่ก่อนใช้ไม่ได้เลยนะครับเดี๋ยวนี้ทำดีขึ้นเยอะแล้วนะครับก็ท่านใดที่เล็งหูฟังรูปทรงแบบนี้ไว้อยู่นะครับตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนั่นเองนะครับก็เน้นไปทางออกกำลังกายนะครับแล้วก็ใช้งานในชีวิตประจำวันทั่วๆไปนะสำหรับรุ่นนี้นะครับ อี คิว แปด ใช้งานค่อนข้างง่ายสะดวกสบายนะครับมีจุกยางให้เปลี่ยนนะครับผู้หญิงผู้ชายเด็กใช้ได้หมด นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ Hoco อี คิว แปด ก็ เช่นเคยนะฮะถ้าสนใจสินค้าตัวนี้ก็ติดต่อที่ร้านได้เลยนะรวมถึงตัวแทนจำหน่ายต่างๆของเรานะในส่วนช่องทางออนไลน์ก็จะมี Shopee นะครับซึ่ง ที่ร้านเจอจะมีไลฟ์ทุกวันนะครับลองแวะเข้าไปดูกันได้นะครับกดโค้ดแล้วซื้อผ่านไลฟ์ได้เลยนะครับได้ส่วนลดค่อนข้างเยอะนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้เลยนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ